กราบสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูอันแซ่บมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกแล้ว อันนี้ก็คือเทาเนาะ สิมาเฮ็ดลาบเทาให้เบิ่ง เทางามๆ พี่น้อง เขียวอุ้มทุ่มอยู่ ก่อนอื่นเฮาก็สิเอาเทามาล้างน้ำก่อนเนาะพี่น้อง ล้างเบิ่งย้านว่ามันมีอันตัวสิ่งสกปรกอะนะ พวกเศษใบไม้บ่อิหยังหั้น เฮาก็เลือกออกเนาะ เฮาก็เอามาสับมุ่นๆ เฮาอันปั้นน้ำออกแล้วแหละพี่น้อง เฮาเลือกขี้เหนียวออกเบิดแล้วก็เอามาสับมุ่นๆ เนาะ เวลากินมันจั่งบ่พันคอนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นตอนยาวๆ แล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง สับจนละเอียดเลย เฮาก็สิมาหั่นหัวสิงไค มะเขือ หมากถั่วเนาะ หมากหลิ้นไหม้ที่เฮาเผาไว้ มาเกียมใส่ลาบเทาพี่น้อง ใส่เครื่องแน่นๆ เลยเนาะ มันจั่งแซ่บพี่น้อง บัดนี้เปิ้นก็สิเอาเทาที่พักไว้มาขั่ว ขั่วแล้วเปิ้นก็สิมาปรุงน้ำป่นกบเนาะ ตอนต้มกบเปิ้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ กบนี่แม่นเปิ้นป่นแล้วก็สิมาใส่ข้าวคั่วแป้งนัว แล้วก็ใส่ปลาแดกกับเกลือเนาะพี่น้อง เอาพอประมาณตามที่เฮามักหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ขะลนให้มันเข้ากัน บัดนี้ก็สิเอามาเทลงใส่กับเทาเนาะ เทลงแล้วก็ขะลนให้มันเข้ากันอีกเทื่อเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาเครื่องที่เฮาหั่นไว้ลงมาใส่ ก็มีหมากถั่วหมากเขือที่ตามเปิ้นบอกหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ใส่เน้นๆ เนาะ ผักหอมนี่มีหอมแพว หอมเสริม หอมน้อยเนาะ ที่เปิ้นใส่ เปิ้นก็ตำหมากพริกผงใส่พร้อมเนาะพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดเข้าไป เป็นจั่งใดพี่น้อง ลาบเทาของเปิ้นเป็นตาแซ่บอยู่บ่มื้อนี้ ลาบเทาใส่กบน้อยเนาะ กบนาพี่น้องเอ้ย ที่ได้มามื้อวาน ท้ายคลิปนี้เปิ้นขอฝากพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิหาแนวเด็ดๆ มาสู่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย